คนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้น นึกออกไหมครับ แต่กำลังจะบอกว่าซวยเพราะเล่นหวยอ่ะยังไม่เจ็บตัวเท่ากับซวยเพราะเล่นหุ้นจากการขาดทุนนะเพราะเล่นหวยนะมันก็แค่ไม่กี่พันกี่หมื่นแต่เล่นหุ้นน่ะกี่หมื่นกี่แสนหรือกี่ล้านหรือกี่ชีวิตแย่มองกันให้ออกนะดังนั้นการทุกคนเข้ามาเล่นหุ้นก็เข้ามาเพราะต้องการพลิกชีวิตหรือได้กำไรง่ายๆหรือน่าจะรวยโชคก็ยอมรับว่าโชคเข้ามาเล่นหุ้นเพราะโชคต้องการรวยจริงๆไม่ต้องการรวยโชคคาดหวังตัวเองไว้ว่า โชคเกษียณ ถ้าโชคมีรายได้นิ่งๆของตัวเองนะครับไม่ไม่อะไรต่างๆโชคมีรายได้ที่เดือนละสองล้านรายได้โชคถ้าเดือนละสองล้านโชคจะหยุดทุกอย่างขายทุกธุรกิจทำต่างๆแล้วก็อยู่นิ่งๆกับการเล่นหุ้น เป็นหลักเข้าใจยังอันนี้โชคคาดหวังเนี้ยเพราะปีปีหนึ่งก็เยอะอันเนี้ยแค่เดือนหนึ่งนะอ๋อแต่จริงๆนะครับ เออช่างแม่งข้ามๆอย่าไปสนใจไม่พูดดีกว่า อ่ะต่อไปข้อสิบเอ็ดไม่เข้าใจวัฏจักรเจ้ามือพี่รู้ไหมครับเก็บทำไล่ปล่อยหลายคนเพิ่งมาก้องหูเพราะโชคสอนเข้าใจไหมนี่วัฏจักรเจ้ามือไงมันทำให้เห็นถึงเจตนาเจ้าเลยนะครับว่าเขาอยู่ในภาวะอะไรใช้รูปแบบใดใช้ bid offer ยังไงไล่ราคายังไงวางแท่งกราฟยังไงเข้าใจยังดังนั้นวัฏจักรเจ้าก็เป็นตัวกำหนดรูปแบบการเล่นดังนั้นการไม่เข้าใจวัฏจักรเจ้าทำให้เราซื่อๆเหมือนสมันน้อยนะครับเข้ามาหลงเข้ามาในในสวนเสือก็กลายเป็นเหยื่อเสือทั้งหมดเลยนะดังนั้นนะครับกำลังจะบอกไว้ว่าวัฏจักรเจ้าเนื้อออกไหมครับ คือเครื่องมือที่โหดร้ายมากในการพิฆาตรายย่อยหรือเมาใครไม่เรียนรู้วัฏจักรเจ้าและจำอารมณ์วัฏจักรเจ้าให้แม่นชิปหายมาเยอะแล้วนะต้องระวังให้ดีข้อสิบสอง ใช้อารมณ์ในการเข้าซื้อมากกว่าความรู้ในการวิเคราะห์ ใช้อารมณ์ในการเข้าซื้อมากกว่า นักมากกว่าความรู้ในการวิเคราะห์คือคันมือ ดีชั่วกูรู้หมดแต่อดใจไม่ได้จริงปะ มันคันนะขอสักนิดหนึ่งสุดท้ายเป็นไงบ้างแม่งรู้อย่างนี้กูน่าเชื่ออย่างที่อาจารย์โชคบอกไม่น่าคันเลยเห็นไหมหลายคนเจออย่างนี้จริงๆชอบเล่นแหกกฎเพราะหลงองค์ความรู้เก่าและอารมณ์เก่ามันยัง inner ติดตัวถ้าอยากรวยต้องมีวินัยในการรักษากฎนึกออกไหมครับว่ารูปเราเล่นหุ้นเพื่อต้องการกำไรดังนั้นรูปแบบที่ทำกำไรที่ทำให้เรามีจุดปลอดภัยและกำไรได้มากมันมีรูปแบบใดต้องรักษารูปแบบนั้นเพราะเราเล่นหุ้นเพื่อต้องการเงินไม่ใช่เสียเงินเข้าใจไหม เราไม่ได้เล่นหุ้นเพื่อสนองอารมณ์เราเล่นหุ้นเพื่อความอยากอยากรวยทำไงให้รวยดังนั้นว่าการทำไงให้รวยคือเลือกเล่นในวิธีที่สร้างกำไรไม่ใช่ทำไงแล้วสะใจเพราะสะใจความสะใจทำให้ชิบหายมาเยอะแล้วเข้าใจยังห้ามนะข้อนี้บอกไว้ก่อนนะครับ อย่าใช้อารมณ์ในการเข้าซื้อคันเสียดายอย่างงู้นอย่างนี้นะครับพี่ถ้าไม่เป็นต่อในการเข้าซื้อแล้วทำกำไรได้จริงอย่าเล่นเพราะโชคบอกกฎไปข้อหนึ่งแล้วว่าจงชนะก่อนที่จะลบจำคำนี้ให้ได้นะต่อไปข้อที่สิบสาม เข้าซื้อผิดประเภทเช่นหุ้นปั่นแต่ไม่มีเวลาเฝ้าพี่ครับหุ้นในตลาดหลักทรัพย์อ่ะขนาดในเซ็ตร้อยยังมีคนลากราคาเลยเห็นไหมแล้วในหุ้นในกลุ่ม เอ็ม เอ ไอ นะครับในกลุ่มตัวเล็กในหุ้นปั่นพวกนี้ swing trade พวกนี้พี่รู้ไหมว่าเงินแค่ห้าล้านสิบล้านก็ลากหุ้นได้แล้วนะ แต่เงินห้าล้านสิบล้านไปซื้อหุ้นในเซ็ตร้อยนะครับกราฟไม่กระดิกนะ นึกออกใช่ไหมดังนั้นนะครับมองหุ้นให้ออกด้วยว่าหุ้นตัวเนี้ยอยู่ในกลุ่มไหน หุ้นปัจจัยพื้นฐานปันผลหรือหุ้นในหุ้นปั่นที่ลากขึ้นลงยาวๆเล่นกันสนุกนึกออกใช่ไหมครับแค่คนโง่หลงมาด้วยความโลภว่าหุ้นต่ำบาทหุ้นราคาบาทสองบาทพวกนี้เป็นหุ้นปั่น นึกออกใช่ไหมครับ เข้าทีวอลลุ่มเข้าทีสิบล้านยี่สิบล้านห้าสิบล้านมันก็แค่ไม่กี่สิบล้านบาท นึกออกใช่ไหมไม่กี่สิบล้านบาทแต่ลากหุ้นได้ เข้าใจยังพวกนี้เป็นหุ้นปั่นไม่มีเวลาเฝ้าแต่โลภเห็นว่ามันเข้าสูตรฟังไว้ก่อนนะรูปแบบในการสอนบางครั้งบางอย่างนะครับต้องเฝ้าถึงจะเล่นหุ้นปั่นได้แต่ถ้าซื้อแล้วทิ้งไว้แล้วหุ้นปั่นนะครับ เจ็บตัวทุกคนนะเพราะอะไรรู้ไหมครับวันสองวันรู้เรื่อง ไม่ต้องอะไรมากโชคไม่ได้บอกว่าหุ้นตัวนี้ปั่นนะหุ้นเครื่องดื่มที่โชคพูดเมื่อกี้ อัพอัพอะไรนั่นน่ะเห็นไหม วันก่อนลากจนอะไรเลยแล้ววันนี้เป็นไงบ้างติดฟอร์เลยไหม เข้าใจอารมณ์ยัง ถ้าไม่มีคนนำราคาคนเปิด bid คนเปิด offer ไว้เป็นไงบ้าง มันไม่ขึ้นอย่างนี้นะเข้าใจเหตุผลยังนั้นถึงได้บอกไงว่าเข้าซื้อหุ้นผิดประเภทกับองค์ความรู้และจุดยืนในเวลาที่เราจะใส่ใจหุ้นได้หรือ หุ้นมันไวเราเดินช้าเราตามไม่ทันหุ้นก็เลยกลายเป็นว่าผิดประเภทเข้าใจยัง เหมือนเหมือนเช่น หุ้นปั่นนะเหมือนวิ่งร้อยเมตรนะครับ นึกภาพไหมมันเร็วปับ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 รู้เรื่อง แต่ วี ไอ เหมือนวิ่งมาราธอนเข้าใจไหมครับ ก็ประมาณหลายสิบกิโลจริงไหมแต่รอบกลางก็คือประเภทว่าฮาล์ฟมาราธอนก็คือครึ่งหนึ่งของมาราธอนเข้าใจไหม มันก็แค่สิบกว่ากิโลไม่เท่าไหร่นึกออกใช่ไหมครับแสดงว่าการวิ่งแข่งอ่ะมันมีระยะทางว่าวิ่งร้อยเมตรวิ่งสิบกิโลวิ่งยี่สิบกิโลอะไรอย่างนี้เข้าใจยังแสดงว่าเราต่างหากต้องดูได้ว่าเราเป็นนักวิ่งประเภทใด จงเลือกวิ่งให้ตรงกับลู่ที่มีหุ้นประเภทนั้น อย่ากระโดดข้ามเกินขีดจำกัดความสามารถของตัวเอง วิ่งมาราธอนอึดจริง ทนจนเก่งได้ แต่ ไม่ได้วิ่งเร็วเท่ากับร้อยเมตรนะ เข้าใจข้อนี้ไหม แต่หุ้นปั่นนะครับ มันไม่อึด มันไม่ทน วันสองวันรู้เรื่องขึ้นเร็วลงเร็วเท่ากับวิ่งร้อยเมตร เข้าใจข้อนี้ให้ดีด้วยนะ อ่ะ ข้อที่สิบสี่ หลงตัวเองยกตัวเองสูงเกินไป แต่ประเมินตลาดหุ้นต่ำเกินไป หลงตัวยกตัวเอาไว้สูงมากว่ากูเก่งกูแน่น้ำเต็มแก้วเข้าใจไหมคับกะลาแลนแล้วประเมินตลาดหุ้นว่าแม่งกระจอกอุ้ยใครๆก็เล่นได้พวกมึงไม่รู้เทคนิคอย่างกูหรอกไม่ตลาดหุ้นน่ะปรมาจารย์หรือครูใหญ่ที่เก่งมากๆไม่มีใครจะสู่รู้และเก่งไปกว่าครูใหญ่ที่เรียกว่าเซตเทรดได้ เข้าใจไหมครับดังนั้นตลาดหุ้นคือครูใหญ่ปรมาจารย์ที่เก่งมากสะสมองค์ความรู้ตั้งแต่ตลาดหุ้นเปิดมา สี่สิบห้าสิบ ปีเขาเก่งมากๆยกให้เขาเลยอย่าดูแคลนว่าเขาต่ำแต่มึงแค่เข้ามาจังหวะที่ราคาหุ้นกำลังปรับเป็น uptrend หรือ rebound กลับมาแล้วมึงเข้าในจังหวะเนี้ยมึงโง่ก็ได้ไม่มีองค์ความรู้ก็ได้หรือฝากใครซื้อก็ได้หุ้นทุกตัวขึ้นหมดเข้าใจยัง แค่นั้นเองแค่โชคดีเข้าในจังหวะขาขึ้นแต่หุ้นไม่ได้ขึ้นนานและขึ้นตลอดมันมีความผันผวนแล้วก็ลง ตอนผันผวนแล้วก็ตอนลงนี่ต่างหากคุณไม่มีองค์ความรู้คุณตายห่าแน่นอนอันนี้บอกได้เลย เพราะซื้อตัวไหนก็ลงเพราะหุ้นน่ะเวลามันกดโลกดไฮตอนมันทำลงอ่ะซื้อยังไงก็ลงดังนั้นถึงได้บอกไงว่าถึงมันจะย่อเพื่อเตรียมขา เอ็น ทำไมเราต้องไปฝืนมันย่อแล้วเตรียมขา เอ็น ในตอน pattern downtrend ล่ะอย่าไปฝืนรับกับมันเลยถ้าเห็นรู้สึกว่า sideway ก็ยังพอพอลุ้นได้ว่าจะยิงแล้วไปต่อไหมแต่มันกำลังย่อลงมาแล้วยืนได้แล้วก็มาต่อขา เอ็น อย่างเงี้ยขึ้นไปก็ยืนไม่ได้ถ้าตามไม่ทันเฝ้าไม่ถึงเป็นไงบ้างก็ชี้หายอยู่นะเพราะขา เอ็น ในหุ้นขาลงเป็นสิ่งต้องห้ามพาซวยนะครับย้ำตัวเองให้แม่นๆนะข้อนี้ อ่ะข้อสิบห้าหลงเชื่อ indicator มากเกินไปหลงอินดี้ มากเกินพี่ครับถ้าอินดี้เสถียรนะคงไม่ปรับหรอกว่ายี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อย สองร้อยเข้าใจยังฟังไว้ก่อนนะตาพี่ประสบการณ์พี่ความคุ้นเคยพี่อ่ะมันคือ indicator ชั้นดีและประเสริฐและเลิศในคุณค่าที่สุดเห็นปุ๊บรู้เลยว่าขึ้นลงเป็นยังไงในยะความต้องการตลาดกราฟแท่งเดียวอันนั้นที่โชคสอนจริงๆมันคือ indicator แห่งชีวิต คือมันติดตาติดใจติดประสบการณ์พี่นี่ต่างหาก indicator ที่โชคกำลังจะสร้างให้อย่างมีชีวิตคือตัวพี่เองด้วยประสบการณ์ของพี่เองมันดีกว่า curve ของกราฟที่มันตรงนั้นมันไม่สวยก็ยกปรับค่าขึ้นมาให้มันรองรับกับกราฟไอ้เมื่อปรับให้มันรองรับกับกราฟเท่าเพียงกับพี่กำลังปรับให้อะไรรองรับกิเลสตัวเองแล้วมันจะเสถียรในความเป็นจริงได้อย่างไร และ indicator ไม่ได้มีปัจจัยตลาดมารองรับนะว่าโควิดไม่โควิดหนักไม่หนัก มันก็เป็นแค่สถิติของแท่งกราฟมาเรียงกัน แล้วก็มาประเมินโดยการ weight ต่างๆเนอะไหมครับ ในช่วงเวลากี่วันต่ออาทิตย์เป็นยังไงต่อสัปดาห์ต่อปีเป็นยังไงบ้างแค่นั้นเอง มันไม่ใช่ความเสถียรจริง แต่ก็หลงพี่ครับยอมรับเถอะชิปหายเพราะอินดี้กันมาเยอะแล้วนะ แล้วเห็นไหมทุกตัวที่โชคเอามาเป็นตัวอย่างหรือสอนพี่หรือทุกตัวที่วิเคราะห์แล้วเข้าเข้าเข้าโชคไม่มี indicator ดังนั้นโชคเป็นคนเล่นหุ้นอ่ะกราฟสะอาดมากเลยเห็นไหมกราฟโชคจะสะอาดมากเห็นกราฟเห็นต่างๆอย่ามาขวาง bid offer อย่ามาขวางกราฟราคาแล้วก็ volume กู เพราะกูใช้แค่นี้แหละ แต่ indicator ก็คือกูนี่แหละ สายตาตัวกูนี่แหละประสบการณ์ตัวกูนี่แหละคือ indicator ชั้นดีที่ประเสริฐที่สุดเพราะมันมองตามจริง มันไม่มองตามลวงคำว่าเสมือนจริงก็ยังไม่ใช่ตามจริงหรือความจริงนะครับ ดังนั้นถ้าทำแล้วให้กราฟมันสวยแสดงว่านักวิเคราะห์ทุกคนนะพยายามจะพาด indicator ว่ากูเก่ง ถ้าทำว่าก็เหมือนนายพลน่ะที่ดาวติดเสื้อเยอะๆเข้าใจยังถ้าการว่าหน้าจอแล้วมีเครื่องมือต่างๆเยอะแล้วแปลว่าเก่ง คุณเชื่อว่าอย่างนั้นคุณเก่งคุณก็ไป แต่สุดท้ายคุณเล่นหุ้นน่ะ คุณเอาแค่ความเก่งโชว์คนอื่น หรือคุณได้เงินในกระเป๋าจริงต่างหากสิบหกชอบดึงกราฟหลอกตัวเอง กราฟน่ะมันมันยังยืนไม่ได้ เนี่ยกำลังจะยืนได้แล้ว อ่า หลอกตัวเองแล้ว เราเรียกว่าดึงกราฟเข้าใจยัง เนี่ยมันกำลังหัวลงกำลังหัวลง ไม่ไม่ไม่ มันกำลังจะเตรียม sideway อืม เข้าใจยัง มันยืนราคายังไม่ได้เข้มแข็งเนอะไหมครับ มันยังย่ออยู่อะไรอยู่แล้วทิศทางยังลงอยู่ด้วย